แหมผู้ชายตบใหญ่เลยคิดว่าอาจจะเรียกผู้แกสาวน้อยก็ได้นะ สาวน้อยแพรววีหนึ่งค่ะ ยินดีที่ไม่รู้จัก
เชือกให้เรียบร้อยนะลูก เบนไม่หนาวอ่ะนั่นน่ะ ไม่หนาว ระวังใส่เสื้อซะระวังจะป่วยไม่ได้นะมันหนาวเย็น นี่แอร์เย็นมาก
ไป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  นี่ ยังได้เยอะ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไหร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กันนะให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เหมือนฝันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้รักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่ไม่จากใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวันนะให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้รักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้รักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
โอเค โอ้ย โอ้ย หายใจแทนแทบไม่ทันนะคะ ไปที่ ครูร้องก่อนเลยแล้วกันนะคะ เท่าที่ฟัง
ดูแบบล้ามันหายไปนิดนึงก็ถนอมถนอมมันนิดหนึ่งก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเพลงนี้มันค่อนข้างร้องยากอย่างที่หนูทราบแล้วนะฮะ รวมๆแล้ว ก็ ระวังตรงคำว่าโลกนั้นมันจะเพี้ยนสูงไปนิดหนึ่งนะครับฟังจากตรงนี้นะครับจะเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าวันจริงๆถ้าเกิดดนตรีมันกระหึ่มมากกว่านี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ร้องยากเหมือนอย่างที่ตรงนี้อาจจะฟังดูร้องยากนิดหนึ่ง คำก็ดูกระชับขึ้นแล้วแหละนะครับดูกระชับขึ้นแล้วก็ไม่ย้วยไม่ยานมากเกินไป สิ่งที่ครูอยากจะให้น้องแพรว โฟกัสให้มากกว่านี้นะคือการเน้นตรงหัวคำที่ชัด คำว่าแค่คำว่าไม่รู้คือหนูขยับปากได้ไม่ค่อยทันกับคำเท่าไหร่ มันชัดเจนขึ้นแล้วนะแต่ว่าเอามากกว่านี้อีกนิดหนึ่งให้มันกระชับให้มันมากกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะฮะ ก็อย่าตกใจถ้าเกิดว่ามันเกิดอาการแบบฉลับหรือปลิ้นอะไรทิ้งมันรีบไปเลยแล้วก็รีบไปหาตัวท่อนต่อไปให้เร็วที่สุดตั้งสติเร็วกับเสียงของตัวเองแต่รวมๆแล้วก็โอเคพัฒนาการที่ดีขึ้นครับ
ขอ
นิดหนึ่งอะคุณก้าวไปไง
เพิ่มเติม ก็คือแพรวอันนี้มันยากใช่ป่ะ ขึ้นต้นมาสองสามท่อนแรกอะโอเค คือลักษณะท่าทางมันก็เป็นเด็กแสบจี๊ดสปาร์ตกวนใช่ไหมแต่ว่าเสียงร้องมันไม่ใช่ มันต้องกวนโอ้ยกว่านี้นะเสียงร้องมันต้องกวนโอ้ยกว่านี้ไป ทำตามโจทย์ที่บอกไว้แล้วก็ ไอ้ตรงที่ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักอ่ะมันร้องซ้ำกันเยอะใช่ป่ะ มันเกิดอะไรขึ้นคำหนึ่งมันต้องสั้นคำหนึ่งมันต้องยาวใช่ป่ะล่ะมันจะได้เกิดความแตกต่างถูกป่ะคะไม่กับไม่ ไม่กับไม่เนี่ยความแตกต่างมันจะต่างกันนะตรงนี้นะแล้วก็ ท่อนที่มีปัญหามากที่สุดคือมันร้องซ้ำกันมากเลยฮุกอ่ะ เนค่ะซัดไปเลยค่ะ เพราะตอนซ้อมอ่ะได้ค่ะ ต้องซัดเนค่ะแล้วพอลองร้องเนไปปุ๊บแล้วกลับเข้ามาเป็นท่อนร้องทำแบบเนี้ยซ้ำๆจนจำได้เพราะตอนเราร้องเนเส้นเสียงเราจะทำงานกันดีแล้วก็เหมือนตรง support เราจะทำงานชัดเจนอะ ให้ทำกลับไปกลับมานะลูกนะโอเคค่ะ
โอเคค่ะดูเจค่ะ
ก็น่ารักดีค่ะสดใส ไม่จริงๆถามว่ามันมีจุดที่จะเติมได้ไหมมีแต่รู้สึกว่า โอเคมันเพียงพอสำหรับweek ที่2สำหรับเขาค่ะกับเต้นขนาดนี้นะคะกำลังมองว่าเหมาะก็ถามว่ามีจุดไหมที่จะเติมได้แต่ก็คิดว่าซ้อมแบบนี้ให้ดีขึ้นดีกว่าเนาะดีค่ะ เขาออกแบบเองนะครู
อ๋อเหรอคะ โอเคเอาเชิญค่ะครู acting ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้กังวลเนาะยังมีความกังวลอยู่ถ้าแพรวไม่กังวลแพรวก็ทำได้เรารู้ ลองชวนคนให้มาอยู่ในโลกของแพรวแบบที่ไม่มีใครเคยเห็นให้ได้โลกของแพรวน่ารักสนุกสนานแล้วก็หลุดโลกยังไงที่อยากให้เขาเข้ามาอยู่ในโลกของแพรว เนาะ อยู่กับมันให้มากกว่านี้สร้างโลกของตัวเองให้สนุกสนานสดใสยิ่งใหญ่มากกว่านี้
โดยรวมแพรวเป็นเด็กน่ารักสนุกอยู่แล้วเวลาทำอะไรหนูมักจะทำในสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติซึ่งมันดี หาได้ยากนะคะ สิ่งที่ครูอยากจะให้หนู ลองดูคือเมื่อกี้ที่ครูโรจน์ท่านบอกไปเกี่ยวกับเรื่องของจังหวะหรือการลากคือด้วยเพลงนี้มัน ดนตรีมันส่งปุ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะยินดีคือมันอย่างเงี้ยแล้วมัน ไม่ลงแล้วครูก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ้ยมันย้วยไปหน่อยอันนี้จากครูโรจน์บอกว่าดีมากแล้วจากตอนแรกที่เราย้วยมาใช่ไหมคะลูกลองอาจจะต้องใช้อันนี้ในการฝึกให้มันกระชับใช้กายภาพอะค่ะช่วยให้ตัวเองมันกระชับขึ้นแล้วก็ อาจจะต้องปรึกษา คุณครูเพิ่มบางทีพอดนตรีมันเปลี่ยนบีทอะ กายภาพหนูอะมันไม่ซิงก์กับดนตรีคือเหมือนกับแบบว่าพอ ร้องมาดนตรีมันตึงตึงขึ้นไป
เปลี่ยน feeling นะมันเปลี่ยน feeling ด้วย
ใช่ดนตรีเปลี่ยนกายภาพเราต้องเปลี่ยนการสื่อสารของเราก็ต้องเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งหนูกำลังสื่ออะไรนะลูกอันนี้คือมาสนุกในโลกของฉันกันเถอะอย่างนี้ใช่ป่ะคะหรืออะไร
อารมณ์แบบว่าคือแค่อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้วอะค่ะ
อือฮึ
ก็คือแบบแค่อยู่กันสองคนก็พออะไรประมาณเนี้ยค่ะคือโฟกัสคนคนหนึ่ง
โอเค เขาคือใครคะ
เขาคือคนที่หนูจินตนาการถึงค่ะ
ไม่ต้องบอกพูดชื่อก็ได้ไม่ต้องบอกชื่อค่ะโอเคเขาคือแบบชื่อค่ะหนูบอกหมดชื่อนามสกุล นะคะ กับอีกอย่างหนึ่งที่ครูอยาก จะลองให้หนูเพิ่ม คือลองให้เขาเหล่านั้นของเขาคนนั้นของหนูอะลงมานั่งอยู่กับคนดูด้วย นะคะแล้วก็คือให้คนดูน่ะ เป็นคนที่เราสื่อด้วยอันนี้มันได้เลยเพราะเพลงมันบอกว่ายินดีที่ไม่รู้จักใช่ไหมคะลูกเรารู้จักไหมคนดู ยินดีที่ได้รู้จักเขาถูกไหม ถูกไหมนั้นเราเขาสิงอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็แล้วเพลงมันมีความแสบซ่าแล้วเราแสบคุณอยากเห็นความแสบของเรามากกว่านี้ไม่รู้คุณจะนอนตีลังกาคุณจะนั่งคุณไปให้เหนือกรอบอะค่ะเลเวลเราเล่นได้อีกเยอะเลย ยินดีที่ไม่รู้จักนะแค่รู้คือมันเล่นกับทุกคนได้หมดเลยนะคะแล้วก็ระวังลอลิงโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปมันเหลือแค่เพียงเราอย่างเงี้ยมาแต่ละอันนะไม่ได้นะดูเป็นเด็กน้อยเกินไปนะลูกแล้วเวลาที่หนูขึ้นเสียงสูงทุกครั้งอ่ะหนูจะหยีตาคือเข้าใจว่าอินด้วยแต่ภาพมันดูเหมือนหนูไปไม่ถึงแล้วหนูพยายาม ก็ลองดูแล้วกันลองให้เป็นเหมือนแบบว่า มันไปอย่างนั้นก็ลองดูแล้วกันลองให้เป็นเหมือนแบบว่า มันไปอย่างนั้นอย่าเป็นหรือถ้าหนูพยายามจริงๆก็อย่าให้คนดูออกเนียนๆพยายามเนียนๆหน่อยนะคะเพราะตัวหนูเป็นคนที่สดใสเวลาอยู่แล้วมันยังไงก็อยากมองอ่ะเด็กคนเนี้ย นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ